ที่านี้านโปที ah ่นี้านโปงการนจได้า <intrinsic> ้าขบวนรถเิและบานารอลัการากข้าวที่งจากขบวนรถและลือสอของทาที่เรียบร้อยก่อนขึ้นถลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถจากที่สถานีบ้านโป่งในทาคารที่สองขาะนี้เป็นขบวนรถเต็มขบวนที่อ6 7ต้กนทางจากสถานีกลารุงเทพคับวุดปลายทางสถานีเบนตา ขอความปรานาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นผู้โดยสารเนื่องจากคานอาจจะได้รับอันตรายหลายแบบได้ค่ะขบวนรถเพื่อนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วได้หยุดจับศพผู้โดยสารที่สถานีราชบุรีสถานีเทพบุรีสถานีชะอําเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะสถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟ ู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟหรอการเดินทางขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดนทางสื่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดยทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีกขอขอบคุณค่ะารบ Like